สวัสดีครับก็อยู่กับผมกวางจากช่อง DarkBloodz เหมือนเดิมนะครับวันนี้อยู่กันในเกมSailing Treasure นะหรือว่า One Piece 3D ที่เราเล่นกันนะครับเดี๋ยววันนี้จะเป็นคลิปแนะนำเกี่ยวกับการ ทำเลเวล Resonance ดาบนะครับหรือว่าที่หลายๆคน ยังไม่รู้ว่า วิธีการใส่ดาบหลายๆเล่มทำยังไงนะครับก็คือตรงนี้เวลาที่เราเข้าไปในทีมเราใช่ไหมครับ เราจัด formation ทีมเนี่ย <coughs> จะเห็นว่ามันจะมี ที่ให้เราใส่ ดาบผู้ช่วยหรือว่าระบบดาบเนี่ย4ช่องใช่ไหมครับ ตอนแรกอ่ะเราจะใส่ได้แค่ช่องเดียวแล้วจะค่อยๆใส่เพิ่มได้ทีละเป็น2เล่ม3เล่ม4เล่มก็ถัดไปตามเลเวล Resonance นะครับอ่ะเดี๋ยวทีนี้ไปดูกันว่าเลเวล Resonance เนี่ยมันทำยังไง ก่อนอื่นเลยครับเราไปดูตรงนี้ครับระบบไมโตะหรือว่าที่เรียกว่าดาบผู้ช่วยนะเรากดเข้าไปเนี่ย มันจะมีสุ่มรายวันฟรีใช่ไหมครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยคนจะไปหาดาบที่เป็นดาบแดงจากตู้อีเวนท์ ที่มันเข้ามารอบนั้นๆครับเพราะว่าสุ่มตรงนี้ครับมันไม่ออกดาบแดงนะ มันไม่ออกดาบแดงนะครับมันออกคือ ดีสุดคือสีทองนะดีสุดคือสีทองนะครับนอกนั้นก็จะเป็นเศษนะ ถัดมาอันนี้จะเป็นคอลเลกชันมันนะครับก็ มันมาแต่ละรอบเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเกิดใครที่ไม่รู้เกี่ยวกับระบบดาบเลยครับพยายามเปิดสมุดให้ครบทุกอันก่อนถามว่าเปิดสมุดดียังไงเปิดสมุดคุณจะได้แต้ม Resonance นั่นเองครับเอาไปอัพเลเวล Resonance ได้จะสามารถใส่ดาบได้หลายเล่มเยอะขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูระบบเลเวล Resonance กันก็คืออันนี้ เลเวล Resonance เนี่ยมันคือตรงนี้นะครับมันคือตรงนี้นะแล้วถามว่าทำยังไงเลเวลมันถึงจะขึ้น ให้ดูตรงนี้ครับ Collection Point มันจะมี quest ให้ทำอยู่ไม่กี่อย่าง อย่างแรกคือเปิดสมุดภาพเปิดสมุดภาพก็คือการที่คุณต้องมีดาบเล่มนั้นๆประกอบร่างจากเศษเป็น1ชิ้นหรือว่าไปเปิดจากตู้กาชามาก็ได้อ่ะ คุณมีเปิดคุณเปิดได้ดาบ1เล่มเนี่ยมันก็จะได้แต้ม Collection Point มาตรงนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะมันจะประมาณ250แต้มนะครับถ้าผมจำไม่ผิดตอนเปิดสมุดนะถัดมา วิธีการเพิ่มแต้ม Resonance อีกอันหนึ่งก็จะเป็นการทำดาวการทำดาวดาบครับอย่างเช่นผมทำดาบ โยรุเนี่ย ผมมีแค่2ดาวใช่ไหมถ้าเกิดผมทำเป็น3ดาวผมก็จะได้แต้ม Resonance มาเหมือนกัน อย่างอันนี้เขาบอกว่าAscend ยูบาชิริก็คือไอ้ดาบม่วงอะครับระดับม่วงอะคุณก็ไปดูยูบาชิริมันคืออันไหนมันคืออันนี้ ให้คุณทำ3ดาวพอคุณทำ3ดาวปุ๊บ คุณก็จะได้แต้มมา300แต้มไอ้ collection point เนี่ย300แต้มทีนี้พอคุณได้300แต้มมามันจะไปเพิ่ม level resonance ตรงนี้ด้วยครับ อีกอย่างหนึ่งที่สามารถเพิ่ม level resonance ได้ก็คือการอัพเลเวลดาบครับ การอัพเลเวลดาบอย่างเช่น อันนี้อ่ะเขาบอกว่าให้อัพยูบาชิริ ให้ถึงเลเวล100ก็จะได้แต้ม75แต้มใช่ไหมครับทีนี้ ตอนแรกๆเนี่ยมันจะมี quest ให้อัพแค่เลเวล50ด้วย มันจะมี quest ให้อัพแค่เลเวล50ด้วย แล้วก็อัพแค่เลเวล50 50 ก่อนก็ได้ เพื่อที่จะเอาแต้ม collection point ตรงนี้ครับ ไปเพิ่มเลเวล resonance ตรงนี้เราเพื่อให้มันเลเวลเยอะ มันจะได้ใส่ดาบเพิ่มขึ้นได้ครับ จะมีอยู่แค่นี้นะวนไปก็คือทำระดับขั้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆ 1 เปิดสมุดภาพดาบ 2 ทำดาวดาบ 3 อัพเลเวลดาบ ก็จะมีอยู่แค่นี้ครับ ก็ทำดาวดาบขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆในอนาคต แล้วก็อัพเลเวลดาบขึ้นไปเรื่อยๆในอนาคต คุณก็จะได้แต้มตรงนี้มา แล้วก็เอาแต้มตรงนี้ครับ มันจะไปเพิ่มเลเวล resonance แล้วแต้มที่เหลือเนี่ย มันก็จะเอามาอัพ passive ตรงนี้นะครับมันจะเอามาอัพ passive ตรงนี้นะ เดี๋ยวเรื่อง passive เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งคุณจะเห็นตรงนี้นะครับ ข้างล่างเนี่ยมันจะเขียนว่าเลเวล1คุณจะเปิดตรงนี้ใช่ไหม มันจะใส่ได้1เล่ม พอ resonance level 15เนี่ย คุณจะใส่เล่มที่ 2 ได้ พอ level resonance คุณ level 40ไอ้ตรงเนี้ยเลเวล40อ่ะ คุณจะใส่เล่มที่ 3 ได้ พอคุณถึง 60 ปุ๊บ หลังจากที่คุณทำดาวดาบอัพเลเวลดาบไปเรื่อยๆแล้วครับ พอถึงเลเวล60 ปุ๊บ มันจะใส่ได้ 4 เล่ม ทีนี้พอมาถึง 60เนี่ยคุณก็จะสบายแล้ว เพราะใส่ได้ 4 เล่ม ความสามารถของดาบแต่ละเล่มมันก็ค่อนข้างดีครับ บางทีมันช่วยเหลือได้เยอะเหมือนกัน แล้วก็อ่ะโอเค ทีนี้ก็ใส่ดาบได้ 4 เล่มแล้ว ถ้าเลเวล resonance เราถึง 60 ที่เหลือก็แค่อัพเลเวลมันขึ้นไปเรื่อยๆก็ได้ ไม่ค่อยมีอะไรแล้ว ก็จะได้พวกstat เพิ่มมาประมาณนี้นะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าเกิดเราทำ ดาวดาบหรือว่าอัพเลเวลดาบขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ได้แต้มพวก point ตรงนี้เอามาอัพ passive ได้อ่ะแล้วถามว่า ได้แต้มมาแล้วไปใช้อะไร เอาใช้ตรงนี้ครับ มันจะมีแผง skill ที่เป็นแผง skill resonance คุณสามารถจิ้มดูได้ว่าแต่ละอันเนี่ยมันบวกอะไรบ้าง นะครับ แล้วเวลาคุณอัพเนี่ยครับ คุณต้องอัพตรงนี้ คุณถึงจะอัพตรงนี้ได้ตามเส้นนี้นะครับ ตามเส้นนี้นะ ตามเส้นนี้ ทีนี้ จะเห็นว่าผมเนี่ยอัพ2แถวเห็นไหมครับ เพราะว่า quest มันจำกัดไว้ว่าคุณต้อง เลเวล resonance ถึง แล้วถึงจะอัพ passive ระดับต่อไปได้ อย่างเช่นของผมเหมือนกันเนี่ย คุณจะเห็นว่าเขาบอกว่าเลเวล resonance ของผมเนี่ยต้องเลเวล2 130 แล้วก็ต้องอัพ skill อย่างน้อยเลเวล40 ก็คือต้องอัพอันเนี้ย20 อัพอันนี้10 และอัพอันเนี้ย20 แล้วก็อัพอันเนี้ยอีก20 ผมอะถึงจะสามารถอัพตรงนี้ได้ แล้ว resonance ของผมเนี่ยต้องเลเวล130 ด้วย ซึ่งresonance ของผมเนี่ยมันยังไม่ถึงเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นมันอีกไกล มันอีกไกล ไอแต้ม collection point ไอไมโตะ collection point เนี่ยครับ หรือว่าแต้มดาบเนี่ย เราสามารถเอามาอัพตรงนี้ได้ เราก็เลือกดูเอาว่าเราอยากจะอัพ ไปทางไหนครับ ใครเล่นทีมถึกก็ไปอัพถึกก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ทุกคนล่ะเกือบจะ 100%อัพโจมตีหมด เนี่ยมันจะมีบวกโจมตีบวก speed เห็นไหมครับ อันบนเป็นโจมตีหน่วย อันล่างเป็น speed ส่วนอันนี้เป็น ATK หน่วย ข้างล่างเป็น ATK เปอร์เซ็นต์ ก็ส่วนไอ้เรื่องป้องกันอะไรเนี่ย มัน มันยังไม่ค่อยเข้าแก๊ปเท่าไหร่เพราะมันเป็นเกม ทะลวงด่านนะครับถ้าคุณตีแรงมอนตายไวคุณไม่ต้องมานั่งทนโดนมอนตีนะ ประมาณนั้น ตรงนี้มันบังคับอัพอยู่แล้วอ่ะถัดไปก็ผมเป็นอันนี้นะครับจะเป็น Crit Resistance ไอ Crit Res ก็คือ Crit Resistance นะค่าต้านทาน critical นะครับเราจะได้ไม่โดนคีบ่อยๆ เพราะว่า critical เกมนี้มันแรงนะครับมันแรงถ้าเราไม่โดนคีก็คือดีเลย ถัดลงมาก็จะเป็นอันนี้ อัพเลเวล20ได้ก็จะเป็น extra damage extra damage ก็ดี ATK ก็ดี มันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับextra damage เป็นเปอร์เซ็นต์ ATK เป็นหน่วยนะผมก็จะอัพลงมาตรงเนี้ย ให้มันเต็มเลเวล20แล้วเดี๋ยวผมจะแวะไปอัพตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องทำตรงนี้ ตรงเนี้ยมันก็เป็นโจมตีแต่เป็น dodge ด้วยอาจจะรีทิ้งก็ได้นะครับในอนาคตเราสามารถ reset ได้แล้วกด reset ตรงนี้มันจะเสียเพชร 1,000 นะครับสมมุติว่าเฮ้ยพี่ผมอัพผิดไปแล้วครับทำยังไงมี reset ไหมมีนะครับ มีนะกด reset ปุ๊บคุณได้เหรียญคืนมาทั้งหมดเลยไอเหรียญคอลเลกชันที่อัพแผง skill Resonance เนี่ยครับได้มาหมดเลยนะแต่มันเสียเพชรรีครั้งละ 1,000 นะครับครั้งละ 1,000 นะเพราะฉะนั้นอัพดีๆดีกว่าจะได้ไม่ต้องไปเสียเพชรรีนะครับก็เน้นสายโจมตีอ่ะอันอื่นมันจะเป็นพวกเป็นคีเป็นอะไรก็แล้วแต่ เราอัพโจมตีเราสบายใจกว่าเพราะว่าต่อให้มันไม่ติดคีมันก็แรงถ้ามันติดคีก็คือดีไปประมาณนั้นนะครับที่เหลือก็ค่อยๆไล่อัพลงไปอ่ะประมาณนี้ครับระบบ ดาบนะระบบเลเวลระบบ Resonance ของตัวดาบนะครับเพื่อที่จะให้ใส่ได้4เล่มนะครับก็คือคุณต้องทำ Resonance ให้มันเลเวล60ไปแหละแล้วคุณก็จะใส่ดาบ4เล่มได้อ่ะประมาณนี้ครับผมฝากเป็นข้อมูลไว้ให้สำหรับเพื่อนๆที่เล่นเกมนี้ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่น original ที่ผมเล่นหรือว่าจะเป็น ตัวเกมเดียวกันแต่เป็นชื่ออื่นซึ่งเป็นบริษัทอื่นเขาซื้อ source code เกมไปเปิดแล้วเขาก็เปลี่ยนชื่อไปนะครับแต่ข้างในอ่ะมันคือเหมือนกันเป๊ะ ทุกอย่างเลยว่าง่ายๆใครอยากรู้ระบบอะไรเพิ่มเติมลองแวะไปดูในช่องผมได้ครับผมทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหากแล้วนะก็ ลองแวะไปดูได้ครับผมอยากรู้อะไรลองเอาเมาส์ไปจิ้มๆดูได้ครับกดเลือกที่วิดีโอแล้วก็กดเลือกที่ คลิปที่คุณอยากดูได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไคโดไปเลย <laughs> เผื่อฟุกออก ส่งท้ายคลิป ไม่ออกนะผมรอบนี้ตู้ไคโดวนมาไวผมก็จะทำไคโดนะ เฮ้ยออกแล้วโอเคผมออกก่อนนะผมออกก่อน เฮ้ยแถมเพชร 20,000 ให้ผมได้ไหม นะไม่แถมนะไม่แถมเดี๋ยวผมขออนุญาตแคปหน้าจอแป๊บนึงนะครับ รอดแล้ว รอบนี้ไม่การันตีนะประมาณ100 โลออก100 โลออกอ่ะ พอผมได้ไคโดมาก็สบายใจแล้วรอบนี้ของผมมันเป็นตู้อีกตู้นึงมันจะเป็นตู้ผลไม้เอ้ยตู้ผู้ช่วยก็เหมือนกันครับระบบผู้ช่วยเนี่ยคล้ายๆระบบดาบแหละอย่างน้อยๆคุณเปิดสมุดให้มันครบก่อน มีทุกตัวละครก่อนแล้วเดี๋ยวคุณค่อยไปไล่ทำดาวก็ได้ครับเอา buff สมุดนั่นเองนะ ถามว่า buff สมุดมันคืออะไรมันคือ buff ตรงนี้ครับอย่างเช่นผมไปทำ ดาบใช่ไหมมันจะมีดาบที่คู่กันอยู่ อย่างน้อยให้คุณเปิดสมุดทุกเล่มก่อนครับเนี่ยแล้วมันจะได้ buff ข้างล่างเห็นปะแล้วเดี๋ยวคุณค่อยไปไล่ทำดาวก็ได้ครับระบบผู้ช่วยก็เหมือนกันเป๊ะระบบผลไม้ก็เหมือนกันเอาให้มันเปิดสมุด ทุกอันก่อน แล้วคุณก็ จะได้ buff สมุดมาเหมือนกันอย่างเช่นอันเนี้ยเห็นไหมครับมันก็มีเหมือนกันครับ แล้วอีกหน่อยในอนาคตเราทำดาวให้มันเท่ากันไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะได้ buff ระดับ4ดาวระดับ5ดาวอะไรก็ว่ากันไปประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปก็ฝากให้เพื่อนๆได้เป็นความรู้กันไม่ว่าจะเป็นมือเก่ามือใหม่ที่เล่นเกมนี้นะครับมันเป็นเกมที่เล่นได้ระยะยาวนะถึงหลังๆมันจะเล่นได้ไม่ค่อยเยอะแต่ว่าพวกตัวละครที่เขาอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวในอนาคตคิดว่าเดี๋ยวจะมียามาโตะมานะคิดว่าจะมียามาโตะมาตอนนี้ยังเป็นตู้วนอยู่แล้วก็คิดว่ายามาโตะเนี่ยอาจจะเป็นตัวละครที่เป็น ธาตุพิเศษเหมือนหนวดดำก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูกันผมก็รอด้วยเหมือนกันยามาโตะเป็นตัวละครที่ผมชอบเหมือนกันเพราะว่าเห็นเขาบอกว่ามันมีตัว skill 2โหมดนะครับเดี๋ยวว่ากันอีกทีแล้วกันถ้าไงใครแวะผ่านมาดูคลิปนี้แล้วชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยกันครับเป็นน้ำใจให้กันนะได้เปิดการมองเห็นได้เพื่อเล่นเกมเยอะขึ้นใครอยากเจอกันใน stream หรือแวะมาทักทายถามเรื่องเกี่ยวกับเกม One Piece ก็แวะมาใน stream ได้ครับกด Subscribe ไว้แล้วก็กดกระดิ่งไว้เวลาผมขึ้น stream อ่ะไม่ว่าจะเป็นเกมนี้หรือเกมอื่นแวะมาถามได้นะครับผมไม่ซีเรียสผมสามารถตอบให้ได้เพราะว่าแบ่งปันความรู้กัน มือใหม่หรือว่ามือเก่าจะได้เล่นง่ายขึ้นครับโอเคประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปก็ฝากไว้ไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าครับคลิปนี้เราไปก่อนขอบคุณครับ